คลิปนี้ก็พาไปส่องโมเมนต์ในไลฟ์ของห้องแฮปปี้ไทม์แฟนคลับ MVP ของติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอัน ที่ลงเรือแน็ก ชาลีขุยอันกันค่ะ
กับไลฟ์ในวันที่ 12 พฤษภาคม ก็มาวิเคราะห์ว่ากันด้วยเรื่องที่ติ๊กต็อกเกอร์น้องขุยอัน กลับมาจากกรุงเทพรอบนี้อาการก็สดชื่นเป็นพิเศษ มองจากดาวอังคารใครๆก็รู้ว่าอยู่ในโหมดแฮปปี้มีความสุข ก็คล้ายกับคนกำลังอิ่มเอมใจในความรักค่ะ ซึ่งก็มีการแซวน้องว่าน้องจะย้ายมาอยู่กรุงเทพเดือนหน้าแล้ว ดูบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมงานนี้บ้านใหม่น้องก็อยู่ใกล้คูบอนไปอีกค่ะ
จองบ้านแล้วสองอาทิตย์ย้ายแล้วนะจ๊ะ
อืม
FC น่ะแค่ถามว่าใกล้คูบอลไหมว่ะจริง ๆ ไม่อ่านก็ได้ แต่เลือกอ่านข้อความนั้นเพราะอะไรดื้อเอาดีๆเมียคูบอลเพื่อ
อืม อืม
<laughs> กับแม่แจนมองบนเลยแบบ
เออ
เบรกแตกอีกแล้วอ่ะเบรกเนี่ยเห็นไหม เขาเป็นแบบนี้ไง เบรกแตกอ่ะเธอจำวันที่มันเริ่มต้นตั้งแต่ที่ม้าบอกอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่อยู่เฉยๆมาบอกว่าจะเตะกระป๋องกาว
อืม
อาการไม่ดีตั้งแต่บอกว่าจะเตะกระป๋องกาวจำได้ไหม
อืม อืมอืมอืม
ใช่ตู้ฟูเขารู้หมด
ก็ปั่นป่วนปั่นป่วนทั้งด้อมเลยอ่ะอืม
เออปั่นป่วนทั้งด้อมขุยอันเป็นเด็กแบบเนี้ย ดูหน้าเขาสิเห็นไหมล่ะเมื่อวานนี้นั่นโลกสีชมพู หน้าเนอไม่แต่งแต่ยิ้มพิมพ์ใจ ตาเตอไปหมด โอเวอร์มากเข้าใจไหมล่ะแม่บอกแล้ว แม่บอกแล้ว
เมื่อวานเหมือนเด็กมปลายอ่ะ
เขารู้หมดเลยขุยอันเอ้ยลูกทรงเซิงหายหมดไม่ <laughs> เมื่อคืนน่ะแม่นั่งหัวเราะเลยนะแล้วแม่ไปนอนเลยนะที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะเจ้าสาวน้ำแข็งมาตั้งเกือบวีคพ่อ1 อาทิตย์นะคะผม
อืมอืม
ที่บอกว่าจะไม่เติมกาวพวกเราอ่ะ1 อาทิตย์นะครับผม เขาเติมกาวแค่ครั้งเดียวตอนที่ได้ยูนิเวิร์สอันนั้นคือ MVP ขอ
อืมอืม
MVP ขอนะ
ใช่
โอ้เป็นเจ้าสาวน้ำแข็งมาเลยอ่ะแต่เมื่อวานเนี่ยละลายเลยว่ะ <laughs> แต่พอเมื่อคืนเป็นไง ไม่มีงัดไผ่จ้า
จบ จบข่าวจบข่าว
บ้านก็ได้ เออ มีคนแกะกุ้งให้ คนเราจะเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรอ่ะ ว่ามีคนแกะกุ้งให้ แกเข้าใจปะล่ะ
อืม
เออ คือทรงผู้หญิงคือแบบ ฉันไปกับเขามา ก็จะเข้าหมายไหมฉันเออ
อืมอร่อย
อันนี้
โอ้โห
ทุกอย่าง
กาดเลยจ้ะได้บ้านจ้ะอยู่แถวบ้านที่จูนจ้ะ
อืม
แม่แจนกับแม่จูนมองบนแล้วหนึ่ง FC แค่ล่อซื้อว่าใกล้คูบอลไหมนางตอบเลยจ้ะเนียคูบอลโอ้โห FC ฟินอีก
มีคู่บอล
FC ฟินอยู่ข้างล่างฟินผู้หญิงแบบขุยอันไม่ได้ซับซ้อนไงพ่อ
อื ม
ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ซับซ้อน
โกรธคือโกรธรักคือรักไม่รักคือไม่รัก
อืม ไม่มีความ
มันเป็นอาการของคนลักษณะแบบนี้ เวลาคุณจีบ
ใช่ใช่
นะฟังเลย คุณจีบผู้หญิงนี่ จีบถ้าผู้หญิงลักษณะแบบนี้ให้จีบแบบนี้
หมาเห็นบ่อยๆเออหมาเห็นบ่อย
แน็กก็ขิงค่ะ ขิงอะไรนะคลิปข้าวผัดปูกับโต๊ะ
โอ้โห
เขาน่ะปั่นเก่งปั่นเก่งทั้งคู่ไม่รู้ว่าทันเพราะอะไรเพราะไองานไอ้นั่นแหละงานอะไรนะพ่อ
สกลนครสกลนคร
งานสกลนค
อ่า
ร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขามีโอกาสได้เจอกันบ่อยเขาก็เลยไม่มีเรื่องงอมกันไงแกสังเกตไหมล่ะเขาไม่มีเรื่องงอมกันเลยนะอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่เขากลับจีนถูกไหมพ่อก็ไม่ได้งอม
อืม อืมกลับจีนกลับจีน
แต่มันตกท้องช้างที่เราบอก
อาการหนักเลยเออ
อ่า
อันนั้นอาการหนัก
แล้วก็กลับมาแก้ด้วย MV ไง
เข้าใจไหมล่ะ
เออแล้ว MV มาก็จบเลยใช่ไหม
อืมอืม
ก็มากอดซะหนึ่งกลุ่มไงเข้าใจ
เอ
อื
ไหมล่ะ
อเออ
ม
ก็ไอ้เจ้าย้อนมันไปหามาแล้วไงไม่ใช่โต๊ะที่คูบอลนะหมายถึงว่าไม่ใช่ในบ้านคูบอลไงแต่อยู่แถวแถวคูบอลไงแปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าเอาออกไปทานข้าวกันข้างนอกแปลว่าเขาไม่ได้กลัวแล้วจ้าเขาไม่ได้กลัวคนเห็นจ้าโลแปลว่าเขาพร้อมให้คนเห็นค่ะโหล
อ่า
แม่ไม่ได้เติมเลยแม่พูด fact อย่างเดียวเลยอันนี้มันมาจากขุยอันเลยมันผู้หญิงแบบขุยอันน่ะเขาเป็น character ที่ ง่ายนะพ่อผู้หญิงโบราณน่ะเข้าใจไหมล่ะมันดูง่ายขุยอันไม่ซับซ้อนน้องแน็กเขาเรียกว่าเหนือชั้นเราทายเขาไม่ถูกหรอก
อืมอืม ยากยาก
เพราะว่าชาลีเนี่ยเราเข้าใจว่าเขา
เขาเป็นดารา
ต้องทำทุกอย่างให้เออเขาทำทุกอย่างเพื่อ FC หลายคน
ทุกอย่างเขาผ่านเขาเก็บอารมณ์เป็นเขาเก็บอารมณ์เป็นเขานู่นนี่นั่นเป็นไง
ใช่ใช่
อ่า
ดีน่ะมันยากเกินไปสำหรับความสามารถของเราเราก็ดูลูกเราเป็นอันดับที่หนึ่งก่อนละวะมันเลยทายถูกไง ไม่มีความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ขุยอันรู้สึกปลอดภัยอะพ่อ
ครับ
ออกแล้ว
ไม่เล่นเวจิ้นอยู่แล้วขุยอันไม่เล่นเวจิ้นกับคนนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เดินออก อืม
อ่า
พอขุยอันเล่นเวจิ้นอนุญาตให้ทุกคนจิ้นแต่วันที่ขุยอันบอกว่าฉันเตะกระป๋องกาวอ่ะไม่เติมน่ะอันนั้นน่ะที่แม่เลยบอกเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
เอาแล้ว
แต่ที่แม่คิดว่าเขาน่าจะแบบมี something หมายถึงว่าความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยพอลูกสาวมันไม่ให้จิ้นกับคนอื่น
ใช่ใช่
แต่พี่เองคือ
อ่า
งอนแล้วก็หายงอนไง มัน
อืม
ขุยอันไม่ซับซ้อนเด็กง่ายๆ
ครับ
คือใครได้เป็นแฟนอ่ะโชคดีเลยนะแม่พูดจริงๆไม่ได้พูดเพื่อไปให้ถึงน้องแน็กหรือใครนะอันนี้แม่พูดในมุมมองของคนแก่ไม่แก่หรอกของสาวท่าน
อ่าฮะ
ดูง่ายดูง่ายอืม
หนึ่ง
ครับ
ดูง่าย
ขุยอันเป็น character ของผู้หญิงที่ดูง่ายพ่อ
ดูง่ายดูง่ายไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนครับ
ดูง่ายดูง่ายขุยอันดูง่าย ไม่คือเขาเป็นเด็กไม่ซับซ้อนพอไม่ซับซ้อนมันดูง่ายไงพ่อมันดูง่ายแต่ลูกสาวพวกเรามันขุยอันก็ขายความตัวเป็นตัวตนของเขาไง
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะได้จากน้องแน็กนะ
รัก พวกเรารักที่ตัวตนเราใช่ใช่
อันนี้แม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นน้องแน็กด้วยซ้ำที่เป็นคนสอนเรื่องนี้นะในความมุมมองของแม่นะในมุมมองของแม่แม่มองว่าแน็กน่าจะสอนน้องว่าให้เป็นตัวเองไปเลย
อ่าเป็นตัว
ใช่ไม่ต้อง
เราอ่ะมันไม่สามารถร้องเพลงเดียวกันได้ในช่วงระยะเวลาเดียวกันถ้ามันไม่มีการเตรียมกันพ่อเข้าใจความหมายไหม
ใช่
น้องเปลี่ยนไปมากค่ะตั้งแต่เจอ CL ใช่ค่ะเปลี่ยนแน็กก็เปลี่ยนเยอะค่ะตั้งแต่เจอขุยอันเชื่อแม่สิ เขาทั้งสองคนเหมือนทุกคนเป็นอากาศอ่ะคนตั้งเยอะนะวันนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แม้กระทั่งงาน SLR เหมือนทุกคนเป็นอากาศจึงบรรยากาศ
เหมือนเขาสื่อสารกันบนเวทีกับข้างล่างอ่ะ
แน็กจะแพ้ลูกอ้อนไหมเอาทุกคนตอบพร้อมกันเลยนะแล้วพิมพ์เลยนะทุกคนคิดว่าถ้าอยู่ใกล้ขุยอันน่ะ แน็กจะแพ้ลูกอ้อนขุยอันไหมทุกคนตอบเลยตอบเลยทุกคนคิดว่าไง
อืม
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลืออืม
ชัวร์ไม่รู้ใครอ้อนใคร <coughs> ขุยอันขี้อ้อนค่ะ
ขุยอันยินน่าจะขี้อ้อนแน่นอน
เธอดูเจนิต้าสิ
เออ
อืมอืม
ถ้ามีทรัพย์สินก็น่าจะยกให้หมดแล้วล่ะ
กัน
เขาชอบกันเขารักกันแต่เขาไม่กล้าพูดแค่นั้นเอง
เขาไม่กล้าพูดไม่กล้า
อันนี้พูดอ้อมๆ
ยังไม่อยากจะบอกอย่างที่เพลงเขาอ่ะให้ดูตอนนี้ก็เลยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ถ้าพูดอ้อมๆสำหรับแม่นะเขาชอบกันเขารู้สึกดีต่อกันจนถึงขั้นรักได้เลยนะแต่แค่ไม่กล้าพูดแค่นั้นเองนี่คืออ้อมๆนะคะเนี่ยแม่ถึงพูดแต่คำว่าแม่ไม่กล้าพูดเรื่องชาลีเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแม่ชอบโดน
ครับ
FC ชาลีอ่ะบางท่านพูดว่าผมรู้จักชาลีดีไงกูก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะแล้วสรุปว่าที่กูไทยแต่ทุกท่านคะแม่แค่พูดในมุมมองของคนแก่เท่านั้นนะคะแม่ไม่รู้จักชาลีดีแม่ขอประทานโทษทีนะคือแค่เรารู้สึกว่าอาการของผู้ชายคนนี้ก็ชอบลูกเราอะ แล้วแต่ใครจะมองอะมันแล้วแต่มุมมองอะแต่แม่มองว่า
อืม
เออใช่ใช่ใช่
น้องแน็กรู้สึกดีกับขุยอันอาจจะมากขนาดไหนไม่รู้อะ enough หรือเปล่าไม่รู้แต่แบบ แม่รู้ว่าอาการแล้วสองอะ ถ้าน้องแน็กไม่ได้ฟังห้องเราเมื่อวานไม่น่าเจอกันนะ
อืม
หมายความว่าเวลาที่มีดราม่าเราจะอยู่กับคนที่เรารักแต่ถามว่าในหน้าที่การงานของเขาเขาทั้งคู่ยังต้องการ
อืม
FC จำนวนมหาศาลสนับสนุนเขาในอนาคต
ใช่
อืม
ถามว่าให้เขาเลือกได้เขาก็อยากมี FC ที่ช่วยเขาถูกไหม
ใช่ครับ
แต่เวลาที่เจอปัญหาเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับคนที่รักเราถูกไหมพ่อ
ถูกครับถูกครับ
แต่ ในการเป็น speaker ในการเป็น host ในการเป็นดารา
มีคนใช่ใช่
ของพี่แน็กเนี่ยเราพูดถึงแค่ตรงจิ้นกับขุยอันนะของพี่แน็กเนี่ยเราหยุดแค่ตรงที่จิ้นกับขุยอันเนี่ยเพราะความไม่สมบูรณ์แบบของเขานี่แหละมันเลยทำให้แม่ฟินกับเขากับขุยอัน เพราะหมายความว่าเขาไม่ใช่เป็นแบบพ่อคาสโนวาจ๋าๆ คนที่เหลี่ยมเยอะๆมันก็เลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันกลมกล่อมแต่ถ้าเกิดเหลี่ยมเขาเยอะเหลี่ยมเขาเยอะเกินนู่นนี่นั่นมันก็จะอีกแบบนึงแต่พอเขาเป็นคนไม่มีเหลี่ยมไงหมายถึงว่าไม่ได้เป็นผู้ชายเจ้าชู้ไม่ใช่เป็นผู้ชายกระล่อนหรืออะไรก็ตามแล้วแต่
อืมอืม อืม
แต่เพียงแค่เขาเป็นผู้ชายธรรมดาที่ไปเล่นเวเจ้าชู้เท่านั้นเอง มันก็เลยดูประดักประเดือประดักประเดือไปหน่อย แม็กพยายามจะเจ้าชู้ไงแต่มันไม่ได้ไงเข้าใจไหมล่ะแต่ว่าเอาล่ะสำหรับคนอื่น อันนี้เราแค่พูดในมุมของเราเฉยๆนะเขาอาจจะเจ้าชู้จริงๆก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้แต่สำหรับแม่แม่มองว่าผู้ชายคนนี้ไม่เจ้าชู้ ใช่ค่ะจริงนะคะทุกท่าน
ครับ
น้องเป็นเด็กที่มีมารยาทมากกับผู้ใหญ่นี่คือเรื่องจริงแต่ถ้ากับเพื่อนไปกินข้าวอย่างเงี้ยพ่อนางอาจจะปฏิเสธ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบพวกพี่เบิ้ลพี่ก้อง
นาง นางชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักนาง
สมมติถึงจะเป็นพี่เบิ้ลชวนก็ต้องปรึกษาพี่แน็กว่าพี่แน็กว่าไงเหมือนเดิมแหละเชื่อฉันสิ ทุกที่ที่มีปอเจตหมายถึงว่าปอเจตต้องรู้อยู่แล้วว่าขุยอันไป อย่ามาโลก
ครับ
ใช่
สวย ทุกคนอย่ามาหาพูดโลกสวย ไม่มีทางหรอกที่ระดับนั้นจะไม่รู้ อันนั้นชาลีปอเจตนะเขาเป็นบอสนะ
ใช่
ฉะนั้นถ้าเกิด
เออ
มีการชวนใครสักคนเนี่ย ยังไงปอเจตเขาก็ต้องรับรู้แหละเขาเป็นเจ้านายเนี่ยถูกไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
เออ อืม แม่ก็มั่นใจแม่มั่นใจเหมือนกันว่า
ต้องอัพรูฟ
คือเขาต้องปรึกษาก่อนว่าสมมติมันมีอันนี้ พี่ให้หนูไปไหมพี่ให้หนูไปจริงเหรอเอาละถึงเป็นพี่เบลชวนก็ตามแล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีการอนุมัติจากเขาแหละ
อืม
มันเพราะแม่มั่นใจว่าพี่ก้องพี่เบิ้ลเนี่ยเขาเอ็นดูขุยอัน ฉะนั้นถ้าเกิดเขารู้ว่าไม่มีปัญหาเขาน่าจะชวนอยู่แล้ว แต่ถ้ามีปัญหา
ใช่ใช่
ครับ
น่าจะไม่ชวน
ใช่เขาเคยชวนไปแล้วเคยชวนไปแล้วรอบหนึ่ง
เอออันนั้นนะให้ทุกคนสบายใจได้ แต่ถ้าน้องไม่ไป หน้าที่ของเราคือเรารักขุยอัน เราก็ต้องรักแน็กชาลี เรารักแน็กชาลี ก็ต้องรักขุยอัน อุ้ยไม่ใช่แวนต้องเป็นฝั่งเขาพูดเอาใหม่ เรารักขุยอัน
อืม
ขุยอันบอกว่าให้สนับสนุนพี่แน็กของเขาด้วยนะสนับสนุนพี่แน็กเราไปพาเจ้าพ่อดื้อเจ้าพ่อหนุ่มคูบอลของเราอ่ะไปอันดับที่สูงที่สุดเท่าที่ความสามารถของ FC เราจะมีกันดีกว่า
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ